นี้นะคะเราพักเรื่องของน้ำท่วมกันก่อน มาติดตามเรื่องของ
ค่ะ
APEC กันต่อค่ะ
ค่ะ
สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นนะคะ มีการเปิดตัวคาราวานรถนิทรรศการ APEC 2022 สัญจรค่ะ APEC พร้อมไทยพร้อม สร้างการรับรู้ให้คนไทยทุกระดับ ร่วมภาคภูมิใจ เตรียมพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดประชุม APEC ค่ะ ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่น เป็นประธานเปิดตัวรถนิทรรศการ APEC 2022 สัญจร APEC พร้อมไทยพร้อม ภายใต้แนวคิด Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เพื่อให้กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ประชาชนชาวไทย เกิดความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและสร้างการมีส่วนร่วม ในการใช้ประโยชน์จากการเป็นไทย ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ APEC นะคะ ในปี 2565 ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG Economy Model นะคะ ที่นำมาเป็นแนวคิดหลักในการประชุม APEC ปี 2565 พร้อมทั้งมีการเชิญชวนชาวไทย เป็นเจ้าภาพอย่างมีมิตรภาพที่ดีร่วมกันค่ะ
สำหรับโครงสร้างเนื้อหาบนรถนิทรรศการ APEC 2022 สัญจรนะคะ รถที่เห็นอยู่ด้านหลังค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
เจ๋งมากเลยค่ะ ไม่ใช่รถธรรมดา แต่ว่าในรถเขานะคะ มีโซน APEC
ค่ะ
มีเนื้อหาข้อมูลของ 21 เขต APEC นะคะ 21 เขตเศรษฐกิจ APEC ให้ความรู้เบื้องต้น และทำความรู้จักเขตเศรษฐกิจ 21 สมาชิก APEC ผ่านเทคโนโลยี AR Map ค่ะ มีโซน Interactive Exhibition นะคะ เรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ของไทย แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่า Open Connect Balance เนี่ยคืออะไร นั่นก็คือแนวคิดของการจัดงาน
ค่ะ
เขาก็มีให้ความรู้ตรงนี้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในรถคันหนึ่งมีเนื้อหาเยอะมากเลยนะคะ ให้ความรู้เยอะมาก
ค่ะ
มีโซนไทยแลนด์ก้าวหน้า APEC ก้าวหน้าด้วยค่ะ เราจะได้เพลิดเพลินไปกับนิทรรศการแบบ Flipboard สร้างการรับรู้ผลงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับ APEC แล้วก็โมเดล BCG นะคะ นอกจากนี้มีโซน APEC กับ BCG Economy Model แบบที่พี่ตุ๊กบอกด้วยค่ะ
ค่ะ
มีการจัดแสดงตัวอย่างผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิดของ BCG เราจะได้รับรู้มากขึ้นว่า BCG เนี่ยคืออะไรนะคะ มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่มีความโดดเด่นในแต่ละภูมิภาค มาจัดแสดงให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความเข้าใจอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็ปิดท้ายด้วยกิจกรรมสนุกๆค่ะ
โดยรถนิทรรศการ APEC 2022 สัญจรคันนี้นะคะ จะมีการเปิดตัวเพื่อสร้างการรับรู้ไปยังพื้นที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ อย่างเช่นในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการจัดแสดงนิทรรศการที่ถนนคนเดินขอนแก่นค่ะ วันถัดไปนะคะก็คือวันที่ 2 ตุลาคม จะมีการจัดแสดงที่ตลาดต้นตาล และวันที่ 3-7 นะคะ จะมีการจัดแสดงที่โรงเรียนขอนแก่นเทคโนโลยีพาณิชยการ แล้วก็ที่ 2 นะคะก็คือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
ที่ 3 คือมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ที่ 4 คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น
ค่ะ
ที่ 5 คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่น และที่ 6 ค่ะ ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ ทางนี้นะคะผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการจัดงานประชุม APEC 2022 Thailand ได้ทางเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ APEC 2022 2022 prd.go.th นะคะ
อืม
หรือว่า
ค่ะ
Facebook APEC พร้อมไทยพร้อม หรือว่า Hashtag ก็ได้นะคะน้องน้ำฝน
ใช่ค่ะ
#APEC พร้อมไทยพร้อม หรือว่า #APEC 2022 Thailand นั่นเองค่ะ
ไม่ว่าจะเข้าโซเชียลออนไลน์แพลตฟอร์มไหน
ค่ะ
Facebook Instagram Twitter search หาตามแฮชแท็กที่พี่ตุ๊กบอ่กเลยนะคะคือ
ค่ะ ใช ค่ะ
#APEC พร้อมไทยพร้อมแล้วก็ #APEC 2022 Thailand โอ้โหข้อมูลความอัปเดตการก้าวหน้านะคะ
ค่ะ
มีครบถ้วนเลย
ใช่แล้วค่ะ
จ้า